อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่านขอให้ญาติโยมจงเจริญสติ สร้างความรู้สึกตัว สร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเอง ให้ต่อเนื่องกัน นั่งตามอิริยาบถให้สบาย วางกายให้สบาย วางใจให้สบาย หยุดคิดสักพักระยะหนึ่งเสียก่อน ถ้าหยุดไม่ได้จริงๆก็พยายามอดพยายามข่ม โดยการสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆเอาวางไว้นั้นก่อนก็ได้เอาวางไว้ก่อน สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆอย่าไปเพ่งอย่าไปจดจ้อง แม้แต่เรื่องของการหายใจเข้าออกเราก็ต้องพยายาม ฝึกให้เกิดความเคยชินยิ่งเราไม่เข้าใจเท่าไหร่ยิ่งเราทำความ ละเอียดอ่อนไม่ได้เราก็ยิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณหายใจอย่างไรถึงไม่อึดอัดหายใจอย่างไรความรู้สึกถึงจะเด่นชัดหายใจหยาบหายใจละเอียด ยิ่งไม่เข้าใจ ยิ่งไม่สนใจยิ่งห่างไกล ยิ่งไม่เข้าใจเรายิ่งเพิ่มความเพียรให้เป็นทวีคูณแต่อย่าไปเพิ่มด้วยความทะเยอทะยานอยากที่เกิดจากตัวจิต เราหัดสังเกต เวลาปกติยืนเดินนั่งนอนทุกอิริยาบถ เราก็หายใจอยู่ตลอดเวลา ไม่มีคำว่าจะหยุดแม้แต่กระทั่งเรานอนหลับ ตื่นขึ้นมาลมหายใจก็วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ แต่เราขาดความรู้สึกรับรู้ที่เด่นชัด เราปล่อยเลยตามเลย ส่วนจิต บางครั้งเขาก็สงบอยู่บางครั้งเขาก็เกิดส่วนมากจะเกิด ส่งออกไปภายนอกเรื่องโน้นบ้างเรื่องนี้บ้างบางทีก็มีความคิดที่ผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต ซึ่งหลักธรรมหรือว่าภาษาธรรมะท่านเรียกว่าอาการของขันธ์ห้า ความคิดที่เราไม่ต้องการต่างๆก็จะผุดขึ้นมา จิตของเราเคลื่อนเข้าไปรวมตรงนี้แหละสำคัญโมหะก็เรียกว่าความหลง หลงความคิดหลงอารมณ์ทำให้เกิดอัตตาตัวตน แล้วก็จิตของเราก็เป็นทาสของกิเลสของความโลภความโกรธ ของความทะเยอทะยานอยาก อยากด้วยแล้วก็หวังด้วย แล้วก็ทิฏฐิความเห็นต่างๆทิฏฐิมานะ ทำให้เกิดอัตตาตัวตนขึ้นมา ทำอย่างไรเราถึงจะทำความเข้าใจกับอัตตาแล้วก็ทำลายอัตตาได้ อัตตาในทางสมมุติเราก็มีอยู่คือก้อนรูป แต่เรายังวางอัตตาตัวตนไม่ได้ ทั้งที่อยากจะวางทั้งที่ไม่อยากจะเอาอยากจะยึดแต่เราก็วางไม่ได้ เพราะว่าจิตของเรายังไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง เราต้อง มาสร้างความรู้ตัวหรือว่ามาเจริญสติให้ต่อเนื่องให้ตื่นตัว แล้วก็ทำความเข้าใจกับนิวรณ์ธรรม ให้รู้ให้เห็นทำความเข้าใจกับนิวรณ์ธรรมขณะที่เราตื่นตัวอยู่นี้จิตของเรามีความกำหนัดยินดี ในเรื่องของราคะรูปรสกลิ่นเสียงหรือไม่ ขณะนี้ปัจจุบันนี้แหละ จิตของเรามีความอาฆาตพยาบาทเราก็พยายามอโหสิกรรมให้อภัยทาน ทุกเรื่อง จิตของเรามีความกังวลมีความฟุ้งซ่านเราก็รู้จักดับการดับมันจะดับไปที่ไหน ความรู้สึกตัวหรือว่าสติที่เราสร้างขึ้นมาต่อเนื่องหรือไม่หรือว่าพลั้งเผลอหรือว่าเรามีความเกียจคร้าน จิตมีความลังเลสงสัยในสิ่งต่างๆเราก็ดับ อย่าไปนึกเอาคิดเอาเด็ดขาดความคิดเก่าๆเรามีอยู่ เราต้องพยายาม เจริญสติเข้าไปสังเกตรู้ตั้งแต่ต้นเหตุ ถ้ารู้ไม่ทันต้นเหตุเราก็ดับเอาไว้ บางทีเราก็รู้อยู่ แต่เราขาดการแยกขาดการคลายจิตของเรายังหลงอยู่ บางทีจิตของเราก็สงบอยู่แต่เป็นเปรียบเสมือนกับขันที่คว่ำอยู่ยังไม่ได้หงายเท่านั้นเอง ความคิดเก่าๆเราจะมีมากมายถึงขนาดไหนเราก็เพิ่งอย่ามาคิด เราต้องพยายามคลายให้ได้แยกให้ได้ไม่ใช่ว่าเราจะทิ้งโลก เราเอาเก็บไว้ก่อน จะฝืนความคิดเก่าความคิดเก่ามีทั้งร้อยเราก็ต้องคลายออกทั้งร้อย ให้เหลืออยู่ที่ศูนย์คือความว่างความไม่มีอะไร จิตจะเกิดกิเลสเราก็รู้จักดับ กิเลสมากกิเลสน้อยกิเลสฝ่ายกุศลหรือว่าอกุศลดับหมด ดับความเกิดแม้แต่ความคิดเล็กๆน้อยๆที่เกิดจากตัวจิตเราก็ดับ ไม่ต้องไปกังวลไม่ต้องไปกลัวว่าจะไม่ได้คิด เราดับแล้วหนุนกำลังสติไปทำหน้าที่แทน กำลังสติของเรามีกำลังมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เขาก็จะเอาไปใช้จนเป็นปัญญาเป็นมหาปัญญา จนทำหน้าที่แทนจิต สติปัญญาเปรียบเสมือนกับกงจักรหมุนรอบจิตของเราอยู่ตลอดเวลา จะเอามากเอาน้อยทำมากทำน้อยก็ขึ้นอยู่กับความขยันหมั่นเพียรของสติปัญญาของเรา เราก็รู้จักเข้าไปรับผิดชอบในสิ่งต่างๆรู้จักแก้ไขตัวเราเองปรับปรุงตัวเราเองมีความรับผิดชอบต่อส่วนตัวต่อส่วนรวม บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ไม่จำเป็นต้องไปให้คนอื่นเขาบังคับเขาบัญชา เราต้องบังคับตัวเราเองแก้ไขตัวเราเองตลอดเวลา ไม่ให้กิเลสมาเป็นนายเหนือเรากิเลสหยาบกิเลสละเอียด กายกิเลสเกิดขึ้นที่กายหรือว่าจิตปรุงแต่งร่วม หรือเกิดกิเลสเกิดขึ้นที่จิตปรุงแต่งหรือเหตุการณ์จากข้างนอกมาทำให้เกิดหรือเกิดขึ้นจากภายใน เราต้องรู้ต้องเห็นการเกิดการดับของจิตการเกิดการดับของขันธ์ห้า เขาเรียกว่ารอบรู้ในกองสังขารของตัวเราเอง การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมนั่นแหละ ทุกคนก็สร้างบารมีกันมาดี พอรู้แนวทางเล็กๆน้อยๆก็พยายามแก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง อาศัยความอดทนอาศัย ความอดกลั้นอาศัยการอาศัยเวลาความต่อเนื่อง ที่ถูกต้องรู้ด้วยเห็นด้วยเข้าถึงด้วย แล้วก็ทำความเข้าใจ หมั่นพร่ำสอนจิตของตัวเราเองตลอดเวลา เมื่อจิตรู้ความเป็นจริงแล้วเขาจะไม่เอาอะไรสักอย่าง แม้แต่การเกิดการเกิดเป็นทุกข์เขาก็ไม่เกิด ช่วงขณะนี้เขาทั้งเกิดด้วยทั้งหลงด้วยทั้งวิ่งออกไปภายนอกด้วยหาที่พึ่งภายนอก พึ่งขันธ์ห้าบ้างพึ่งอำนาจของกิเลสบ้าง เดี๋ยวนี้เขามีกิเลสเป็นเพื่อนเขามีขันธ์ห้าเป็นเพื่อน เขาอยู่ด้วยกันมาหลายกัปหลายกัลป์ เราจะไปจับเขาแยกเขาคลายให้เขายอมรับความเป็นจริงเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวนี้ก็ยากอยู่ เราต้องหมั่นพร่ำสอนจิตของเราแล้วก็หมั่นเจริญพรหมวิหาร ศรัทธาความเชื่อมั่นความเสียสละ ความขยันหมั่นเพียรในการขัดเกลาจิตของเรา แล้วก็เจริญพรหมวิหารอยู่ตลอดเวลา จิตของเรามีความโลภเราก็พยายาม ละความโลภนั้นเสียด้วยการทำในสิ่งตรงกันข้ามด้วยการเอาออกด้วยการให้ จิตของเราเกิดความโกรธเราก็ดับความโกรธ แล้วก็พยายามให้อภัยทานอโหสิกรรม ไม่ต้องไปกังวลว่าจะเสียเปรียบกิเลสคนโน้นเสียเปรียบกิเลสคนนี้ เราชนะตัวเราเราจะชนะหมดทุกสิ่งทุกอย่าง แต่คนเราไม่ชอบเอาชนะตัวเองชอบจะเข้าข้างตัวเอง ทีนี้เราจะเอาจะมีจะเป็นจะทำอะไรเราก็ทำด้วยเหตุด้วยผลทำด้วยสติด้วยปัญญา มีความรับผิดชอบที่สูง ทรัพย์ภายในก็ไม่เสียทรัพย์ภายนอกก็ไม่เสีย ถึงเสียเราก็รีบแก้ไขเสียอยู่ปัจจุบันให้ดี ก็เกิดประโยชน์ประโยชน์ตนประโยชน์ท่านประโยชน์สูงสุด ประโยชน์ในโลกปัจจุบันประโยชน์มากประโยชน์น้อยเราก็จะมองเห็น มองเห็นชัดเจนว่าเราจะได้กลับมาเกิดหรือไม่กลับมาเกิด เพียงแค่การเจริญสติตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่ยัง รู้ตัวปุ๊บตั้งสติขึ้นมาปั๊บทันทีเลย ไม่จำเป็นต้องไปรอเวลาโน่นรอเวลานี้ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอนกินอยู่ขับถ่าย ตัวไหนเป็นตัวสั่งกายไปตัวไหนเป็นตัวสั่ง ให้คิดให้พิจารณาสติของเราเป็นคนสั่งจิตของเรานิ่งรับรู้อยู่หรือเปล่า จิตนี้ก็แปลกนะถ้าไม่ได้ฝึกหัดปฏิบัติไม่ขัดเกลาไม่อดไม่กั้นไม่ นี่กำชับกำชาไม่หมั่นพร่ำสอนเขานี่ก็ยากนะ บุคคลบางท่านก็สร้างบารมีมาดี เบาบาง แต่ก็ต้องพยายามให้ถึงจุดหมายปลายทางกันอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้ง อย่าไปปิดกั้นตัวเราเองว่าไม่มีโอกาสทุกคนมีโอกาสทุกคนมีเวลาเท่าเทียมกันหมด แต่ทางด้านสมมุตินั้นบางคนบางท่านก็สร้างมาบริบูรณ์บางคนบางท่านก็ยัง ลำบากอยู่ก็ต้องพยายาม ตามความเป็นจริงแล้วทุกคนเกิดมาก็ไม่มีอะไรติดตัวมาก็มีมีตั้งแต่ทรัพย์ภายในที่ฝังจิตของเรามา แล้วก็ความขยันหมั่นเพียร การทำความเข้าใจที่ถูกต้องเราเกิดมาในประเทศอันสมควรซึ่งมีพระเจ้าอยู่หัวเป็นองค์อุปถัมภ์ศาสนาของเราแล้วก็เป็นบุญด้วย วัดของเราก็ได้รับความเมตตาจากพระเจ้าอยู่หัวของเรา ท่านได้แผ่เมตตาแล้วก็ให้อัญเชิญพวงมาลา จากทางในสำนักพระราชวังองค์แทนของท่านก็จะอัญเชิญขึ้นเครื่องบินมา แล้วก็จะได้มาบูชาองค์พระ พุทธรูปหยกแล้วก็บูชาพระบรมสารีริกธาตุของเรา ในวันที่ยี่สิบเอ็ด นับว่าเป็นบุญของสถานที่เป็นบุญของ บ้านเมืองของเรา ขณะนี้พระองค์ท่านก็ประชวร ประชวรอยู่ท่านก็อธิษฐานจิต ทุกคนก็จงพยายามช่วยกัน แผ่เมตตาไปช่วยเหลือท่าน ทุกคนทุกดวงซึ่งก็เปรียบเสมือนกับลูกหลานของท่านท่านก็เปรียบเสมือนกับพ่อกับแม่ของเราเป็นผู้ปกครองของแผ่นดิน เราก็นับว่าเป็นบุคคลที่มีบุญได้เกิดมาในประเทศที่อุดมสมบูรณ์และก็ อุดมสมบูรณ์ด้วยพุทธศาสนาซึ่งปักหลักอยู่ที่นี่อย่างมั่นคง เราก็จะไปพลาดโอกาสเราพยายามซึ่ง ซึ่งให้สร้างคุณงามความดีให้มากๆขึ้นไปไม่ว่าทางกายทางวาจาทางใจ แล้วก็ทางการกระทำทางด้านรูปธรรมก็ทำให้เกิดประโยชน์ อย่าไปเกียจคร้านพยายามช่วยเหลือตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น หาที่พึ่งทั้งภายในทั้งภายนอกภายนอกคือภาคือสมมุติต่างๆที่เราเข้าไปอาศัยอยู่คือปัจจัยสี่ ต่างคนก็ต่างขยันหมั่นเพียรต่างคนก็ต่างมีความรับผิดชอบช่วยเหลือตัวเองได้ก็จะล้นออกไปสู่ภายนอก ทรัพย์ภายในแล้วก็สร้างสะสมไปเรื่อยๆสักวันหนึ่งก็คงจะเต็ม พยายามกันนะอย่าพากันทิ้ง ตั้งสติระลึกรู้ สร้างสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของเราให้ต่อเนื่องกันลองดูสิ ทุกสิ่งทุกอย่างวางไว้ให้หมดอยู่หลายคนก็เหมือนกับอยู่คนเดียว อยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ทำสมองให้โล่งจิตให้ว่างกายให้สบาย ตัดความกังวลความฟุ้งซ่านต่างๆออกไว้ให้หมดทำจิตให้สบายกันสักพักระยะหนึ่งเสียก่อนนะ ถึงดับไม่ได้หมดจด อ๋อพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อนะนี่เพียงแค่เล่าให้ฟังเพียงแค่ย้ำแค่เตือนเท่านั้นเอง